They say, oh my God, I see the way you shine.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หจก.ประเสริฐเจริญยนต์สาขาสุวรรณภูมิจังหวัด101นะคะ วันนี้นะคะน้องหวานก็จะพามาดูในส่วนของรถซิ่งกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะน้องหวานก็จะพามาดู Isuzu นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปี 2016 นะคะ มาพร้อม Kevlar นะคะฝากระโปรง Kevlar นะคะ ประตูข้าง Kevlar นะคะ Kevlar แท้นะคะ คันนี้นะคะสงวนราคาหน้าร้านอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวน้องหวานจะพาไปดูในส่วนของรายละเอียดของตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับรายละเอียดของตัวรถนะคะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ ตัวไฟนะคะก็ยังเป็นไฟเดิมนะคะ ไม่มีการแกะเปลี่ยนถอดขันแต่อย่างใดนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ เป็นกระจังหน้าเดิมนะคะสวยๆเลยนะคะคันนี้นะคะ ต่อไปนะคะน้องหวานจะพาไปดูในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 นะคะ แม็กแต่งยางใหม่นะคะคันนี้นะคะ ในส่วนของประตูนะคะ ประตูนะคะจะเป็น Kevlar แท้นะคะ ใครซื้อไปนะคะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ส่วนด้านบนนะคะมาพร้อม กับ แก๊ปนะคะคาร์บอนนะคะ อันนี้ทางเรา ติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถนะคะตัดกับสีฟ้าสวยๆนะคะเป็นฟ้าดำนะคะ เป็นสีเดิมแท้ๆนะคะจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายตัวรถนะคะ ตัวไฟนะคะก็ยังเป็นไฟเดิมนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ เป็นฝากระโปรง Kevlar แท้เลยนะคะ โอ้เป็นฝากระโปรงข่วยฝาท้าย ค่ะสำหรับในส่วนของฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายจะเป็นฝาท้าย Kevlar แท้เลยนะคะ มาพร้อมกับเหล็กค้ำท้ายนะคะไทเทเนียมนะคะ ต่อไปนะคะน้องหวานจะพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะคันนี้นะคะคอนโซลหน้านะคะคอนโซลหน้าก็ยังเป็นคอนโซลหน้าเดิมนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ จอเทปแผงแอร์ต่างๆนะคะ ก็ยังเป็นจอเทปเดิมนะคะ แผงแอร์ก็ยังเป็นแผงแอร์เดิมนะคะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยแต่งซิ่งนะคะเดี๋ยวน้องหวานพาไปดูในส่วนของเลขไมล์กันบ้างนะคะ สำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 108,815 กิโลเมตรนะคะ คันนี้นะคะตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ รอยตะเข็บต่างๆนะคะ ยังเป็นของเดิมหมดนะคะไม่มีรอย ขาดรอยบิดรอยเบี้ยวนะคะ ส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับเหล็กค้ำไทเทเนียมนะคะสวยๆนะคะคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องหวานพาไปดูในส่วนของรอยน็อตรอยเมคอาร์ตของฝาประตูกันบ้างค่ะ สำหรับรอยน็อตรอยเมคอาร์ตของประตูนะคะรอยน็อตก็ยังเป็นรอยน็อตเดิมนะคะเมคอาร์ตก็ยังเป็นเมคอาร์ตเดิมหมดนะคะ ไม่มีรอยแกะถอดขันนะคะไม่มี ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ค่ะเดี๋ยวน้องหวานจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องนะคะเครื่องนะคะก็ยังเป็นเครื่องเดิมนะคะ รอยน็อตรอยเมคอาร์ตต่างๆนะคะก็ยังเป็นรอยน็อตเดิมเมคอาร์ตก็ยังเป็นเมคอาร์ตเดิมนะคะ แผ่นเพจก็ยังอยู่ครบนะคะ สำหรับใครนะคะที่ซื้อไปนะคะคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นแคปล่าแท้แน่นอนนะคะฝากระโปรงนะคะเปิดได้จนสุดนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของฝากระโปรงนะคะ เป็นแคปล่าแท้นะคะคันนี้นะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะน้องหวานขอย้ำราคาหน้าร้านอีกสักรอบหนึ่งนะคะราคาหน้าร้านอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นเองนะคะถ้าหากใครสนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะใครซื้อรถวันนี้นะคะเราแถมฟรีประกันเครื่องเกียร์นะคะ1ปีนะคะฟรีค่าจัดค่าโอนต่างๆนะคะมีบริการฉุกเฉินให้อีกตลอด24 ชั่วโมง1ปีนะคะสำหรับวันนี้น้องหวานกับเจ้าอีซูคันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it.
Okay, I tell her bring it back like she loves some. Bring it back like she loves some. In the club with the lights off, but you acting shy for. Come and show me that you with it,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  with it. Stop playing now you know that I'm with it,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  with it. What you acting shy for?
Just give me, just give me.